สวัสดีครับ กอล์ฟลูกชาวนาครับผม วันนี้ก็พาทีมงานมา ปลูกอ้อยครับ ซึ่งแปลงนี้ เราได้ทำการ ถอนมันออกไปให้ เรียบร้อยด้วยครับเราถอนแล้วครับ ถอนแล้วเราก็มาไถแล้วก็ เตรียมดินปลูกอ้อยครับ ก็ดีเราก็มาไถเมื่อวานครับวัน แล้วก็ไปไถวานก่อนแล้วก็เมื่อวาน ริปเปอร์มาลงครับ ริปเปอร์ของโรงน้ำตาล คอนบุรีนะครับมาลงให้ครับ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม อยู่ในขั้นตอนการ เอาอ้อยขึ้นครับ ซึ่งตู้ปลูกอ้อยของผมนี่ก็ เป็นตู้ปลูกอ้อยของ จุมพลนะครับ ขนาดร่องอ้อยก็สามสิบเซนนะครับเป็นร่องคู่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนครับ ร่องคู่ อันนี้ปีที่สองนะครับนี่ตู้นี้ เขาใช้ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ในการปลูก เดี๋ยวเรามาดู ความชื้นนะครับของดินครับ ดินนี่แบบ ชุ่มมากเลยครับนี่ครับ ปั่นได้เลยนะครับนี่ ถ้าเห็นนี่ แบบสุดยอดเลยครับยังไงก็เกิดครับนี่ดินแบบปั่นได้เลยครับ ดินล่างนี่ แล้วก็ร่องของเราก็ นี่ครับปลูกให้มันแบบ เหลือดินทั้งคางครับ มันก็จะเป็นร่องครับ จากปีที่แล้วเราปลูกแบบกบดินหมดครับมันหนาไปหน่อยครับ ปีนี้ก็เลย ปรับตั้งให้มันเหลือดินทั้งขางเป็นคู่ครับแบบนี้ แรงๆน้ำก็ตกไหลเวลาฝนตกก็ไหลเขา ร่องอ้อยสบายๆครับ มองเห็นชัดกันไหมครับ เต็มยัง เดี๋ยวเราไปดูท่อนพันธุ์ดีกว่าครับ เขาบอกว่ากบดินประมาณสิบเซน กำลังดีนะครับ แล้วเรามาโกยหาท่อนพันธุ์ครับ นี่ครับ ท่อนพันธุ์แล้วครับ ก็สิบเซนน่าจะสิบเซนพอดีครับ โอเคเลยสิบถึงสิบห้าเซน ลองคู่นะครับนี่อีกลำหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แล้วโกยหาให้ครับ นี่ครับอีกท่อนหนึ่ง ความชื้นนี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับความชื้น กบคืน
<laughs> รถเท้าตกเรียบร้อย เสียเลยเสียเลย <laughs> เอามาดอกไปได้แล้ว